วันนี้เคาะไปนะครับ 5 โล นิดๆนะครับ Adidas Adizero Pro First Run เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังกับความรู้สึกนะครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้กลับมาในสตูดิโอนะครับ ก่อนอื่นนะฮะอย่างแรกขอขอบพระคุณนะครับ น้องใน IG นะครับที่ใช้ชื่อว่า December Rains นะครับที่แจ้งผมมาว่า Adidas Adizero Pro Adidas Thailand นำเข้ามาแล้วนะครับ ก็รีบ รีบจัดมาเลยครับ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวไม่มีไซส์นะครับ <coughs> รองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าสาย racer นะครับ ก็ถ้าใคร สังเกตนะครับ vlog ผม ช่วงแรก ที่ผมซ้อมก่อนที่จะโควิดเนี่ยนะฮะเตรียมตัว ultra มีปัญหาเรื่องเท้านิดนึง ผมก็จัดเรื่อง stability มา ต่อมาก็เป็นชุดยาวเลยพวก daily trainer มาตอนนี้ก็คือ racer เริ่มจาก Meta Racer ไป แล้วก็จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ Kinvara 11 นะครับ เริ่ม มาสาย racer บ้างนะครับ แต่จริงๆ Kinvara นี่จะ คือเป็นรองเท้า all round อ่ะนะครับนะแต่คู่นี้น่าสนใจ นะครับ น่าสนใจยังไง คือ ถ้าใครจำได้นะฮะ นิวยอร์กมาราธอน Mary Keitany นะครับ เข้าที่ 2 ทุกคนจะเห็นแล้ว Adidas มาแล้วนะครับ แล้ว Adidas เริ่มมานะฮะเริ่มมาในมาราธอนเนี่ย major นะครับ แล้วก็หายไป ก็แน่นอนมาเจอโควิดอีกยิ่งยิ่งหายไปเลยทีนี้นะครับ รองเท้าคู่นี้น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่า คือถ้าดู ผ่านๆนี่นะครับ จะเหมือนกับ Adios 5 หรือ Adios 6 เลยนะครับ แต่คู่นี้จะดูเรียวกว่าเพรียวกว่า แล้วก็ ให้cushion ให้ midsole มาค่อนข้างที่จะหนากว่า เพราะฉะนั้น ดูแล้วเหมือนกับน่าจะใส่สบายกว่าคู่ Adios 5 หรือ 6 นะครับ Upper นะครับเป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะนะครับบางมากนะครับเขาเรียกว่า Celermesh นะครับเป็นบาง see through เลยนะครับถ้าให้ดูนะฮะ ดูอย่างนี้นี่ see through เลยนะเห็นหน้าผมเลยนะก็จะเป็นตะข่ายนะครับนะฮะตะข่าย นะครับต้องดูอย่างนี้นะฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เก๋ดีนะฮะบางมากแล้วน้ำหนักคือพยายามจะ Adidas เข้าใจนะฮะพยายามจะ รีดน้ำหนักลงมาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แต่คู่นี้ก็270กว่ากรัมนะครับ สำหรับ racer นี่ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับหนักกว่า Next% พอสมควรเลยนะครับ คู่นี้แทบจะไม่มี support เลยนะฮะแต่ว่าตะข่ายตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัว support ก็จะมีจะเห็นเป็นใยนะฮะข้างในนะครับ support ดีแล้วก็เจ้าตัว3แฉกเนี่ยก็ช่วย support อีกเหมือนกันเขาทำหนานะฮะมันก็เลย support ไม่ให้ล้มนะครับ ส่วน เอกลักษณ์เลยคู่นี้นะฮะ รูเชือกรองเท้าครับ นะฮะผมนับได้นี่เกือบ30รูนะฮะโดยเฉพาะด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้นับได้ประมาณ 16-17 รูเลยนะครับไม่รู้จะทำอะไรเพียบนักหนานะฮะแต่ก็คงไว้สำหรับรัดใครชอบสไตล์แบบไหนล็อกดาวน์เพื่อที่ให้กระชับอะไรแบบไหนนะครับโอเคนะฮะ ลิ้นคู่นี้บางนะฮะแล้วก็ผมชอบ วัสดุเขา นะครับ ใช้อะไร neoprene นะฮะนิ่มนุ่มๆนะฮะ ข้างในนะครับและลิ้นเนี่ยเย็บติดกับ ตัวรองเท้าเลยเหมือนสวมถุงเท้านะครับ แต่ข้อเสียอย่างก็คือมันจะพลิกไปพลิกมาเวลาใส่เนี่ยนะครับจะชอบย่นเหมือนกับ Next% ต้องขยับปรับให้มันเรียบไม่งั้นมันจะเป็นย่นแล้วมันจะรำคาญไงไม่รู้นะฮะ ต้องให้มันพอดีเป๊ะนะฮะสำหรับลิ้นนะครับแต่โดยรวมดีนะฮะไม่ดิ้นไปดิ้นมาและสำคัญนะครับใครที่ข่าวดีเช่นเคยนะฮะใครที่ชอบ ใส่รองเท้าวิ่งโดยที่ไม่ใส่ถุงเท้าคู่นี้ก็โอเคนะครับน่า จะถูกใจพี่ๆทั้งหลายนะครับตรงปลายลิ้นนี่ดูทีแรกเหมือนกับจะบาดนะฮะไม่นะฮะไม่เสียดสีนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวนุ่มๆข้างในเนี่ยนะครับนะฮะนะครับ เป็น เหมือนกับ ตัวโฟมสองชิ้นนะครับที่ นุ่มมากนะฮะไม่ทำให้เสียดสีนะครับส่วนทางด้านข้อเท้านะครับถึงแม้ว่าจะให้ พื้นที่มาเขาตัว ฟูกนะฮะที่โอบข้อเท้าเราเนี่ยมันน้อยนะฮะแต่ล็อกดาวน์ดีนะครับและโดยเฉพาะทางด้านหลังเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณส้นเลยนะฮะยาวมาถึงเอ็นร้อยหวายเนี่ยไอ้เจ้าตัว ที่เขาเรียกว่า heel collar เนี่ยนะครับนะฮะเจ้าตัวตรงคอเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย เขาทำมาสองเป็นแง่งเงี้ยนะฮะมันกระชับพอดีเลยเวลาเราผูกเชือกอะไรเนี่ยมันกระชับพอดีไม่มีดิ้นไม่มีอะไรนะครับ insole คู่นี้ถอดไม่ได้นะฮะอยู่ในนี้เลยแล้วผมว่าค่อนข้างหนาไปนะครับวิ่งแค่ 5.8 โลเนี่ยรู้สึกว่ามันร้อนนะครับมันร้อน นะครับ ต่อมา midsole นะฮะที่ทุกคน เฝ้ารอคอยตอนนี้เป็นสงครามแห่ง midsole ของแต่ละค่าย ผมผิดหวังนิดนึง พอเราเห็นเนี่ย ผ่านๆโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรของเขานะฮะ ทีแรกเนี่ยมองไปเหมือนกับเฮ้ย Saucony มี Endorphin โฟมใหม่ Nike ก็มี Next% ของเขาอยู่แล้วนะครับ Zoom Fly นะครับ ปรากฏ พี่แดด โอ้โห ใช้ Light Strike ซึ่งถ้าใครคุ้นกับ RC หรือ SL นั่นแหละครับ เอามาผสมกับ Boost นะฮะ Light Strike นี่จะอยู่ บริเวณ ขอบนอกนะครับขอบนอก บริเวณ 4 ฟุตถึง mid foot นะครับ นะฮะถึงส้นเลยถึงส้นหน่อยๆนะครับแต่ Boost เนี่ยจะลองส้น คือมันเหมือนกับมันแซนด์วิชอย่างนี้ อันนี้จะเป็น Light Strike นี่คือปลายเท้านะครับแล้ว Boost เนี่ยจะเสียบเข้ามาอย่างนี้ แล้วเน้นที่ปลายเท้าแล้วเสียบ ระหว่างกลางนะฮะขออนุญาตนะครับระหว่างกลาง นะฮะสอดเข้าไป และที่ คือไม่ได้มีอะไรที่ใหม่ เหมือนชาวบ้านเขาเลย เอาของที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยมาผสมกัน แต่ว่าใส่เจ้า Carbitex เข้าไปก็คือเจ้าแผ่นคาร์บอนเขาเนี่ยแหละนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาใส่เข้าไปแล้วก็เขาคำนวณวางตำแหน่ง ที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ก็เป็นจุดเด่นของเขานะฮะรองเท้าคู่นี้นะครับ drop รองเท้าคู่นี้ drop 10นะครับ ส้น32ปลาย22นะครับแต่บางสำนักบอกว่าไม่ใช่แต่ผม อันนี้เป็นตัวเลขจาก Adidas เขาก็ยึดอันนี้เขานะครับ ส่วน outsole นะฮะ outsole ก็แน่นอนครับ Continental นะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่มีอันนี้ครับเจ้า Quick Strike นะครับ DSP เนี่ยถ้าใครคุ้นกับไปดูรีวิวทาคุมิเซนผมเนี่ยรองเท้า อันนี้มาไว้ตรงส้นนะฮะ ด้านในของส้น เขาบอกว่าคู่นี้ ใครที่วิ่งแล้วเท้าล้ม pronate ช่วยได้นะครับ เนื่องจากเป็นรองเท้าที่ race flat แล้วพื้น ไม่สูงมาก เป็นเหมือน minimalist นะครับ เป็นรองเท้า minimalist ไม่ใช่เหมือน maximalist ที่อย่าง Next% ที่สูงแล้วหน้า ส้นสูงแล้วหน้าต่ำอย่างเงี้ยเทลงมาอย่างนี้ แต่คู่นี้เหมือนกับ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ นะรุ่นผมเนี่ย Palace เนี่ย รถโหลดเตี้ย นะฮะนะครับโหลดเตี้ย ใช้โหลดเตี้ยเลยนะครับ แล้วให้ความรู้สึกที่เกาะถนนหนึบนะฮะใครที่ชอบ feeling แบบดิบๆนะครับ คู่นี้เลย เหมือนกับที่ผมรีวิว Boston และ Adios Japan ไป เขาจะเป็นแบบนี้ครับ สไตล์ Adios เนี่ย Adios Adizero ก็คือ drop ที่ค่อนข้างที่จะต่ำก็ zero แทบจะ zero drop นะครับของเขาอะนะฮะแต่ว่า มันก็จะ drop 10อยู่ดีนะครับ แต่เขาให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับมันเป็น race flat นะฮะ ก็ outsole นะฮะ เขาก็บอกว่าใช้ได้ทั้ง track นะครับ ฝรั่งก็ใช้ track นะฮะนะครับ บางคนไปพูดคอร์ดกับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะงงนะฮะเขาบอกว่าใช้กับ track ได้นะก็คือคอร์ดบ้านเรานะครับ แล้วก็ ใช้กับถนนนะครับ ใช้ได้ทั้งสองเลยนะฮะ ข้อดีก็คือแน่นอนครับ traction หนึบแน่นอนนะครับ เกาะแน่นอนแล้วก็สำคัญอีกอันนึงก็คือทนทาน ทนทานจริงๆนะครับ Adios Japan ผมนั่น น่าจะพันได้มั้งครับสึกหมดแล้วนะครับ เอาจนสึกเลยนะฮะ เรื่องของการใช้งาน นะครับก็วิ่งไป 5.8 นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็มี jog เบาๆ มีเดินหน่อยๆนะฮะ เป็นรองเท้าที่ใช้ได้เลยนะครับ ไม่เลวเลยนะครับ และความรู้สึกที่ ใครที่วิ่ง SL 20 มาแล้ว RC อาจจะดิบไป SL 20 นะฮะที่ผมรีวิวไว้นะครับ ไปดูได้นะครับ Boston 8 ความรู้สึกอย่างนั้นน่ะแต่อันนี้มันจะมีคาร์บอนเข้ามานะครับ ช่วย โอเค ต้องเป็น pace ที่เร็วนิดนึง ถึงจะได้ประสิทธิภาพและลงที่จุด sweet spot นะตัวนี้ เด้ง ถึงแม้ว่าจะไม่เด้งดึงไปออกไป แต่โอเคมันมี พละกำลังที่จะช่วยเรา ไอแผ่นตัวนี้เหมือนกับรถอ่ะที่ติดเทอร์โบหน่อยครับนะฮะมีช่วยเทอร์โบนิดนึง นะครับ แต่ เป็น racer สำหรับน้องๆที่ขากำลังขาที่ดีไออย่างแก่ๆอย่างผมเนี่ยนะครับ มันก็พอช่วยได้นะครับ ช่วยผ่อน กำลังขารอบ ไปข้างหน้าได้ แต่ต้องหา sweet spot และ pace มันประมาณ 5 ไปปลายลงมา ถ้าวิ่ง 6 เนี่ยจะไม่เจอนะครับ จะไม่เจอจะเป็น light stride ซะมากกว่านะครับ อันนี้คือเท่าที่ลองมา 5.8 เนี่ยผมมีทั้ง speed มีทั้งผ่อนหยุดเดินนะฮะ ตอนหลังก็หยุดเดินลองดูนะครับนะฮะนั่นแหละครับ อันนี้เป็น first impression และ first run เลยนะฮะเนี่ยครับนะฮะแต่คู่นี้ยิ่งเร็วยิ่งสนุกนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งสนุก เสน่ห์ของรองเท้าคู่นี้ก็แน่นอนครับ เจ้า Carbitex Carbon Plate ของเขานะครับเหมาะกับใครก็ได้หมดแหละนะครับ ได้หมดแหละนะฮะมือใหม่อยากลองรองเท้า Racer โอเคฮะ Adidas ไม่ผิดหวัง รองเท้าคู่นี้ไซส์ true to size เลยนะครับนะฮะ Adidas ก็ตามฉบับเขานะครับเรียวแต่บริเวณ forefoot เนี่ยปลายเท้าเนี่ยโอเค พื้นที่ค่อนโทษโทษฮะ toe box เนี่ยนะครับก็คือให้พื้นที่มาโอเคนะครับ 2E อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่พอดีอ่ะนะฮะสำหรับทั่วๆไปนะฮะเป็นรองเท้า neutral ก็จริง แต่เนื่องจากที่มัน load ต่ำนะฮะแล้วข้อมูลที่ผมได้มาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ Running Warehouse Jamie's นะครับแล้วก็ Road Trail Run เนี่ยเขาก็จะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เนื่องจากคือรองเท้าส่วนใหญ่ที่ load ต่ำเนี่ยนะครับใครที่วิ่ง pronate เนี่ยมันจะช่วยได้ โดยเฉพาะคู่นี้เนี่ยมีไอ้เจ้าตัวข้างๆเนี่ยนะครับนะฮะมันช่วยได้นะครับ ใครที่วิ่ง pronate เข้าในนะฮะมาราธอนน่าจะ full marathon นะ น่าจะโอเคนะครับ half สนุกแน่นอน 10 mini fun run โอ้โห อัดได้แน่นอนครับนะใครที่ชอบแบบ race flat นะฮะที่ผมพูดไว้ใน Boston 8 เนี่ยนะครับ ใครที่ชอบ feeling แบบดิบๆ ชอบสัมผัสพื้นถนนพื้นที่เราวิ่งเนี่ยนะฮะถ้าเป็น track หรือคอร์ดเนี่ย ถ้าเราชอบสัมผัสแบบนั้นโอเค แต่ใครที่ชอบแบบ Next% ที่หน้าต่ำท้ายสูง แล้วส่งตัวดีดไปข้างหน้าโอเค แต่ถ้าใครชอบใช้กำลังรอบขาของตัวเอง แล้วมีไอ้ตัวคาร์บอนมาติดเทอร์โบอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มาช่วยเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะคนสองคนไม่เหมือนกัน ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่ แต่ยังไงแล้วแนะนำไปลองให้ไปลองรองเท้าคู่ไหนที่มีที่ตามร้านไปลองก่อนครับ อย่า รีวิวมันเยอะมากแล้วช่วงนี้เป็นช่วงคือเฟส 4แล้วนะครับ ธุรกิจก็ต้องเดินหน้าใช่ไหมครับรองเท้าพวกนี้นะฮะ กักอยู่ในโกดังมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะฮะที่จริงเขาต้องปล่อยมาก่อนหน้าโน้นตอนนี้คือปล่อยเลยครับไม่ได้แล้วต้องลุยแล้วต้องปล่อยของนะครับ ก็เป็น ธุรกิจนะครับนะฮะ ก็ แล้วแต่ ดูศึกษาอย่าลืมนะฮะหาข้อมูลดีๆนะครับ ผมนี่ไม่ใช่นักรีวิวอาชีพผม เป็นนักวิ่งธรรมดาเป็นคนธรรมดาเนี่ยออกกำลังกาย ผมอยากได้รองเท้าคู่ไหนแล้วเพื่อนๆผมตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยจะรู้เลยว่า ยิ่งโดยเฉพาะต่างชาตินะครับผมอยู่ที่อังกฤษเนี่ยเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้นี่นี่รองเท้าคู่นี้มามันมาละมันมีแน่นอน แต่ ผมก็ใช้ของผมอย่างสมัยก่อนนี่จะเป็น Air Jordan รุ่นแรกเลยเนี่ยเล่นบาสผมก็ ถอยออกมาจะมี Adidas นะครับสมัยก่อนจะมีนักบาสคนหนึ่งที่ชื่อว่า Steven Bontrager เนี่ยนะครับ เขาใส่ Adidas อะไรไม่รู้ผมก็มีแต่เป็น low cut ไม่ใช่ high cut เป็น low cut เป็นรองเท้าบาสที่เป็น low cut รองเท้าเทนนิส Adidas Wimbledon ก็นั่นแหละไม่ได้เล่นเทนนิสนะ แต่เห็นมันสวยดี ก็จัดมานะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับแต่ก็เอามาใช้นะฮะเอามาใช้นะครับ สรุปรองเท้าคู่นี้หลักๆก็คือ midsole เลยนะครับเจ้าแผ่นคาร์บอนนะฮะเสน่ห์ของเขา และมองข้ามไม่ได้ก็คือเจ้าตัว upper ที่บางมากๆแล้ว ผมว่ามัน วิ่งแล้วแบบ สบายมากอะนะฮะ ลืมไปเลยเรื่องของคือบอสตันเนี่ยโห upper นี่หนามากเลยนะฮะ ของ Adios Japan ก็จะเป็นตะข่ายแบบโอเค see through เหมือนกันนะฮะแต่คู่นี้เนี่ยเป็น mesh ที่แบบใหม่เลยเก๋ฮะเก๋มากๆเลยนะครับ น่าลองนะฮะ น้องคนหนึ่งที่ทักมาใน ที่บึงเนี่ยนะครับบอก พี่ครับ Pro เนี่ยผมว่ามัน Adios 5 หรือ 6 ที่อัปเกรดขึ้นมา ก็ไม่รู้นะอันนั้นเป็นคำพูดของน้องเขาแต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างกันเยอะนะฮะอย่างแรกก็คือบริเวณ outsole นะฮะที่แตกต่างเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของ upper ที่สบายมากนะครับสบายมากๆเลยนะฮะ นะฮะสรุปใครที่ชอบ feeling ดิบๆสัมผัสพื้นถนน นะฮะคู่นี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ส่วน ใครที่กำลังมองหานะฮะผมเนี่ยตอนนี้คือกลุ่ม racer กำลังหารองเท้าที่จะมาแทน Next% จะมีตัวไหนมาเขี่ย Next% ออกจาก เขาเรียกว่าอะไรอะตำแหน่ง racer วันแข่งของผมได้ไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ Meta Racer มามีคู่นี้มานะครับเดี๋ยวกำลังจะมี อีกคู่หนึ่งนะฮะยังไม่บอก นะครับ คู่นี้ ควรจะหลีกเลี่ยงไหม นะครับ น่าสนใจอยู่ นะฮะ เลไว้แอบเล นะฮะ ลงไว้ใน list ว่า น่าสนใจ หรือจัดเลย นะครับ เป็นผมนะฮะผมแนะนำว่า ลงไว้ใน list ก่อนดีกว่านะครับเพราะอย่างที่บอกมันกำลังมีหลายๆคู่ออกมา รอให้เขาออกมาแล้วก็ อย่าลืมเท้าเรา สำคัญ ลองดู เท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันการวิ่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทุกคน เจอกันที่เส้นชัยทุกคน และ นะฮะทานอาหารร่วมกันนะครับเฮฮาถ่ายรูป จบไม่เจ็บนะครับ ลองดูนะครับแล้วค่อยมาตัดสินใจ นะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะพรุ่งนี้วิ่งยาว30กิโล หงแดง ขอนแก่น นะครับ LFC ขอนแก่น จะวิ่งฉลองแชมป์ มาดูกันนะครับว่าผมจะใช้รองเท้าคู่ไหนนะครับหรือจะรอดไหม นะครับ30กิโล โอ้โหน้องโขง <laughs> อ้าววันนี้นะครับใครที่มาใหม่นะฮะ subscribe นะครับ แล้วก็ กระดิ่งนะครับกดไลค์นะครับ มาคุยกันนะฮะ สนุกสนุกขำๆฮาๆกัน วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ